กระบี่มือหนึ่ง
เปียะฮะเปียะครับเป็นอะไรครับทำอะไรครับยึกยึกยักยักอย่างกับหนอนชาเขียวฮะ
ฮะฮะ โอ้พูดอย่างนี้เสียลมเลย
ทำไมอ่ะ
เสียลมเลยพี่โอ้ทำไมพี่ช่างเป็นคนที่ unfashionable ขนาดนี้คะ
เอา
ตอนนี้เนี่ยนะคะเขามีเกมเต้นแบบใหม่ ซึ่งเกมเต้นแบบใหม่เนี่ยไม่ใช่ไปกระทืบเท้ากระทืบเท้าเหมือนเมื่อก่อน no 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 มันเอาไปแล้ว
อืม
เกมนี้ชื่อว่าเกม Danz Base ค่ะ ดูปากพอเพียงนะคะ
อืม
Danz Base ค่ะ เกมนี้นะคะต้องเป็นเกมที่อาศัยความจินตนาการล้ำเลิศนะคะ
อืม
บวกกับความคิดสร้างสรรค์นะคะ
อืม
แล้วก็นี่ต้องออกแบบท่าเต้นเองอย่างนี้ค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอากับกิริยาแบบนี้เหรอที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อันล้ำเลิศอ่ะพี่ว่าพอเถอะเปียะพาพี่ไปดูเถอะนะเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวพลังเท้าไฟพี่อยากให้พี่ขึ้นมาบ้างนะอยากให้พี่เต้นบ้างนะ
โอเค ได้ได้ได้
ดูความผิวไหวเห็นไหม
ต้องน้องนิดหน่อยน้องนิดงั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go
อยาก เห็นน่ะแดนเบส
มือหนึ่งไร้เทียมทาน ลีลาท่าทางการเต้นแบบนี้ หน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้ น่ารักน่าชังใช่ไหมล่ะครับ แต่ทุกท่วงท่าที่เธอแสดงออก บ่งบอกให้เห็นถึงพลังที่แข็งแกร่งและความแม่นยำสมเป็นเจ้าแม่สายโหดแห่งวงการเกมเต้น ขอเหล่าสาวกเกมเต้นช่วยให้นิยามกันคนละคำสำหรับความเจ๋งของเธอคนนี้
เจ๋ง เฟี้ยว เยี่ยม
Like cool.
ทุกคำที่กล่าวมาคือคำนิยามของเธอคนนี้น้องไอศิริลักษณ์เปลื้องทุกข์หรือที่คนในวงการเขาเรียกกันว่าไอยาโนะ Diva of Dance Base
สวัสดีค่ะสีรักเปื้องทุกข์ค่ะชื่อเล่นชื่ออายโนะค่ะฉายาในวงการ เจโหดค่ะเผอิญว่าปกติค่ะมาเล่นเกมปกติอยู่แล้วช่วงเวลาว่าง แล้วก็เจอเกมนี้ขึ้นมาค่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเกมเต้นนะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองเต้นดูเราก็เลยเริ่มเล่นค่ะ แล้วก็ให้เด็กประมาณ 5-6 ขวบสอนตรงนั้นค่ะ ความสามารถไอเหรอ ความสามารถไอคือไอมีพื้นฐานการเต้นมาค่ะ พอเราได้เล่นเกมเต้นมาปุ๊บ แล้วเราได้อยู่กับเกมเต้นทำให้เรารู้สึกว่าเราเต้นดีกว่าคนอื่น แล้วก็ทีนี้เราก็มาฝึกในเซนเซอร์เกมค่ะ
อายาโนะเริ่มเล่นเกมเต้น Dance Base ตั้งแต่วันแรกๆที่เครื่องนี้ได้รับการ import จากญี่ปุ่นเข้ามาในเมืองไทยเมื่อ1 ปีที่ผ่านมา ฝีมือการเต้นของเธอเป็นที่เลื่องลือไปทั่ววงการ เพราะเธอตระเวนสายแข่งมาแล้วหลายเวทีจนสามารถคว้ารางวัลใหญ่ๆอย่าง Dance Base Asia Cup 2015 มาเป็นคอลเลกชันในครอบครอง ส่วนรางวัลอื่นๆก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ โอ้โห เพียบมีทั้งถ้วย ทั้งเหรียญมา ได้มาเยอะจริงๆ
สำหรับเกม Danz Base นะครับได้รับกระแสความนิยมจากน้องๆในกลุ่มวัยรุ่นนะครับซึ่งรักในการออกกำลังกายแล้วก็รักเกมครับแตกต่างจากเกมเต้นธรรมดายังไงนะครับคือบางเกมนะครับที่เล่นนะครับก็จะใช้แค่มือหรือเท้าอย่างเดียวแต่ว่า Danz Base เนี่ย จะต้องอาศัยในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับที่จะทำแต้มกับคะแนนนะครับคนเต้นจะต้อง ออกแบบท่าเต้นนะครับโดยทั้งสรีระร่างกายของตัวเองตั้งแต่หัวจดเท้านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของ Danz Base แล้วก็ได้รับกระแสนิยม มากที่สุด
เมื่อทราบสรรพคุณของอายาโนะแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักเกมเต้น Dance Base ที่เป็นพระเอกของเรากันดีกว่า เกมเต้นชนิดนี้ต่างจากเกมเหยียบลูกศรแบบที่เราเคยเห็นกันทั่วไป วิธีการเล่นต้องอาศัยความไวของสายตาผสานกับการออกท่าทางที่แม่นยำ เพราะเครื่องนี้จะวัดผลและให้คะแนนจากเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบน ถ้าเราเต้นหรือทำท่าถูกต้องตามโจทย์บนหน้าจอมากเท่าไหร่ คะแนนที่ได้ก็จะยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้น ซึ่งระดับคะแนนก็จะมีไล่ตั้งแต่ D C B A S Double S ไปจนถึงระดับคะแนนที่เจ๋งที่สุดก็คือ Triple S ดูสิครับเหล่าสาวก Dance Base ทั้งชายหญิงกำลังสนุกกับเกมเต้นกันใหญ่เลย งานนี้รับประกันเลยว่าไม่มีใครยอมใคร แต่ที่เห็นว่าเต้นกันคล่องๆง่ายๆแบบนี้ ก็เพราะน้องๆเขาฝึกฝนกันแทบทุกวัน แต่ถ้าเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มฝึกได้วันสองวัน ก็จะมีสภาพการเต้นอย่างหนุ่มหน้านิ่งคนนี้แหละครับ แม่ สงสัยชุดที่ใส่จะฟิตเกินไป ลองเปลี่ยนชุดดูหน่อยไหม โอ้ยไม่ไหว เปลี่ยนชุดแล้วก็ยังเต้นเก้ๆกังๆเหมือนเดิม พอเถอะพ่อคุณเอ้ย บอกแล้วว่าเกมนี้ไม่ง่าย เอาล่ะครับหน้าที่นี้มือสมัครเล่นถอยไป ได้เวลาของตัวจริงกันแล้ว
พวกเรานักเต้น Dance Base ทีม
ก่อนจะไปชมลีลาระดับดีว่า ขอเวลาให้เราบรรดาสาวก Dance Base ที่มาชุมนุมในครั้งนี้ ร่วมโชว์ด้วยสักนิด โอ้โห แต่ละคนแต่งตัวกันมาแบบจัดเต็ม ตามสไตล์แนวเพลงที่ตัวเองถนัด เพื่อมาแดนซ์ประกาศศักดาให้แฟนกระบี่มือหนึ่งได้จดจำ เริ่มกันที่ Danz Base แนวอนิเมะ ที่หมายถึงการเต้นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นของสาวแมวคนนี้ แม่เจ๋งทั้งชุดทั้งลีลาเลยนะเนี่ย ต่อไปก็ได้เวลาของทีมเต้นแนวฮิปฮอปไม่เบานะครับทีมนี้ ทั้งเข้มแข็งทั้งแม่นยำ ตามมาติดๆกับทีม cover ที่โดดเด่นทั้งชุดและฝีเท้าไม่แพ้ทีมอื่น ส่วนนี้เขามาแบบ cover freestyle ที่เห็นแล้วอยากให้คะแนน create ไปเต็มๆ แม่ลีลาเหลือรับประทานจริงๆนะอาเฮีย โอ้โห นี่ขนาดระดับสาวกยังแดนกันกระจายขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นระดับดีว่าที่ได้รับฉายาเป็นเจ้าแม่สายโหดล่ะจะขนาดไหน อย่ามัวแต่สงสัยครับเธอแต่งตัวพร้อมแล้วมาพิสูจน์กันเลยดีกว่า ว้าวมาเวล เพลงแรกเปิดตัวด้วยความน่ารักสดใสแนวอนิเมะสาวน้อยจากการ์ตูนญี่ปุ่น ดูเสื้อผ้าการแต่งตัวแล้วเหมือนออกมาจากโลกการ์ตูนจริงๆเลยนะเนี่ย ดูลีลาการเต้นของสาวไอ ทั้งร่ายรำหมุนเอว สายสะโพกดูน่ารักตามสไตล์สาวญี่ปุ่น ไม่แค่นั้นทั้งสีหน้าอารมณ์เธอก็ใส่ inner แบบจัดเต็มแม้ท่าเต้นจะดูอ่อนหวานคิคุแต่คะแนนเซ็นเซอร์เนี่ย perfect ตลอดเลยนะครับ เปลี่ยนจากแนวคิคุใสๆมาเป็นลุคเปรี้ยวซ่าเซ็กซี่กับแนวเพลง cover กันบ้าง คราวนี้สาวไอขอเพิ่มความยากโดยการเต้นเป็นคู่และใส่รองเท้าส้นสูงถึง3นิ้วเต้น แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นอุปสรรคอะไรเลย เพราะเธอยังเต้นได้สบายๆ แถมยังออกลีลาเซ็กซี่ ยั่วยวนได้เหมือนต้นฉบับศิลปินที่ cover จริงๆ ส่วนคะแนนน่ะเหรอ <laughs> ไม่ต้องพูดถึง ได้สูงถึง S ทั้งคู่ ธรรมดาซะที่ไหน ปิดท้ายโดยการเต้นแนว cover freestyle ท่าเต้นชุดนี้เป็นท่าที่สาวไอออกแบบท่าเต้นขึ้นเอง ถึงแม้ว่าเพลงจะเป็นแนวกังฟูญี่ปุ่น แต่สาวไอก็ผสมผสานการเต้นแบบไทยๆ ลงไปในเพลงของญี่ปุ่นได้ แถมยังเต้นไม่มีพลาดเซ็นเซอร์อีกด้วย สุดยอดจริงๆ
ความยากง่ายใช่ไหมคะ ตอนนี้ไอฝึก เป็นฟรีสไตล์ก็คือ การเต้นในตู้เนี่ยตามตู้เนี่ยมันง่ายแล้วไอก็ฝึกฟรีสไตล์คือเราจะเต้นไม่เหมือนในตู้แต่ให้โดนเซ็นเซอร์และให้เซ็นเซอร์กับคะแนนออกมาดีนี่ของไอใช่ไหมคะข้อที่1คือจำเซ็นเซอร์ให้ได้ จำท่าให้ได้ข้อที่2แล้วข้อที่3ก็คือเราต้องทำท่ายังไงให้มันสวยงามไม่ใช่ว่าแข็งทื่อ เหมือนเซ็นเซอร์อย่างนี้ไม่ใช่แต่เราต้องแบบสมมติว่าอย่างท่าแหวกมืออย่างนี้คนอื่นถ้าเต้นไม่เป็นก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราฝึกมาก็จะเป็นแบบ อาจจะมีลีลาท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคการเต้นของไอคือเพิ่ม inner ตัวเองเข้าไปกับ eye contact ก็คือเข้าถึงเพลงสำหรับคนที่มาเล่นเกมนี้ได้คือ1มีใจรักพร้อมที่จะต้องมีความพยายามในการฝึกฝน แล้วก็ต้องเปิดใจที่จะรับฟังสิ่งใหม่ๆจากคนอื่น
เกมสมัยนี้ใช่ว่าจะมีไว้เพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องมีเทคนิคและความคิดสร้างสรรค์ด้วย ดูอย่างสาวไอสิครับ ภายนอกจะดูตัวเล็กน่ารักแบบนี้ แต่ในเรื่องเกมเต้นแล้วถือว่าไม่ธรรมดา เป็นเซียนนักเล่นเกมอีกคนนึงเลยทีเดียว สำหรับใครที่ชอบและอยากท้าแข่งเต้นกับน้องไอ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่รายการกระบี่มือหนึ่ง สาวไอพร้อมรับคำท้าเสมอ สำหรับคืนนี้กระบี่มือหนึ่งก็ต้องขอยกนิ้วให้กับน้องไอ สิริรักษ์เปลื้องทุกข์ เจ้าของฉายา ไอยาโนะ Diva of Dance Base
โอ้โหสุดยอดนะไม่เคยเห็นใครเต้นเก่งขนาดนี้เลยอ่ะนี่ผิวไหวมากๆเลยนะฮะโอ้โหเก่งจริงครับน้องสุดยอดจริงฮะแม่เห็นแล้วมันชื่นชมมาหัวใจนี่มันเต้นแบบตึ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 บอย่างนี้เลยเปียโอ้โห
ว้ายเป็นไง ไม่ต้องตึ๊บและพอเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพอเห็นสาวๆน่ารักหน่อยโอ้ยหัวใจตึ๊บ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 
นี่เนี่ยอย่างนี้อีกแล้วนะชอบทำอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็เข้าใจผิดรู้เปล่า
รอบนะ รอบหน้ารอบตา โอ
พี่แค่ชื่นชมน้องอายาโนะเขาไงนะเต้นเป็นคนอะไรเต้นเก่งสเต็ปเล้าใจดูแล้วมันเพลินน่ะเพลิน
้ ไม่ทัน แล้วค่ะมันออกมาทางสายตาละแต่ว่าน้องไอเนี่ยนะเขาเก่งมากๆนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยยังได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขัน
เอาละ
Danz Base ที่ประเทศจีน go inter อีกด้วยพี่
รู้แล้วเปียรู้แล้วเดี๋ยวจะหาเวลาว่าง
เจ๋งนะ ทำไมพี่ทำไม
ให้น้องไอสอนพี่เต้นไงโอ้โหนะเดี๋ยวเรานัดกันนะไอนะพี่ได้ท่าหนึ่งละท่านี้ได้ไหมพี่เป็นไง
อาชีวะปล่อยของ ติดตั้งแอร์ระดับเหรียญทอง กระบี่มือหนึ่ง